พลาดแล้วพังแน่นอนครับ เวลาที่เราใช้แอปตัดต่อวิดีโอในมือถือเนี่ยเราต้องระวังอะไรบ้างครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe แน่เด้ออยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด
สวัสดีครับ ผมเสกสรรปั้น YouTube เวลาพี่น้องครับใช้แอปตัดต่อวิดีโอในมือถือไม่ว่าจะเป็นระบบ iOS หรือ Android สิ่งที่เราต้องระวังอันดับแรกเลยครับ ที่คนผิดพลาดมากที่สุดก็คือ เรื่องเพลงในแอปนั่นเองครับ จากประสบการณ์ที่ผมได้ทำมานะครับ ได้ศึกษามาแล้วเนี่ย ผมบอกได้เลยครับ เพลงในแอปนะครับ ส่วนใหญ่แทบจะทั้งหมดเลยนะ มันมีลิขสิทธิ์นะครับ ต่อให้เราเนี่ยสมัครเป็นสมาชิกของแอปนั้นแล้วก็เถอะนะครับ ถึงเราเอามาใช้ก็มีสิทธิ์ที่จะโดนเจ้าตัวลิขสิทธิ์ได้ครับ แต่มีข้อยกเว้นนะครับผมอยู่แอปหนึ่งก็คือแอปที่ชื่อว่า KineMaster หรือ KineMaster นั่นเองนะอันนี้เพราะว่าผมเนี่ยได้ไปคุยกับเจ้าหน้าที่เขาแล้วนะครับ ที่อยู่เกาหลีนั่นแหละนะพอดีโชคดีเขาเป็นคนไทยเลยคุยกันรู้เรื่อง เขาบอกว่าเพลงอันนั้นเนี่ยไม่มีลิขสิทธิ์นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องท่านไหนใช้แอปตัดต่อวิดีโอในมือถือ ระวังต้องหาเพลงที่ถูกลิขสิทธิ์นะครับ โดยเอามาจาก YouTube ได้เลย เพราะว่า YouTube มีที่แจกฟรีให้เราอยู่มีเป็นพันเพลงเลยครับผมข้อแรกต้องอย่าลืมต้องระวังนะครับ เพราะว่าผมเจอหลายท่านเนี่ย ตัดต่อไปเป็น 10-20 คลิปแล้วใช้แต่เพลงในแอปต้องมานั่งลบทีหลังอันนี้ โอ้เศร้าใจมากครับ สิ่งที่ต้องระวังอันที่2นะครับก็คือการเป็นสมาชิกของแอปนั่นเองครับนะก็คือเราเนี่ยจ่ายเงินค่าแอปลงไป ตัวนี้ครับหลายๆแอปเนี่ยเขามีแบบ trial version หรือเวอร์ชันทดลองให้เราไปใช้ฟรีนะพอใช้ฟรีเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะตัดเงินจากไอ้เจ้าตัวบัตรเครดิตในมือถือเราเลยนะครับผมพี่น้องก็เช็คดีๆนะว่าเราจะใช้จริงหรือเปล่า ถ้าใช้จริงแล้วเนี่ยพอถึงฟรี trial กำหนดอย่างเช่นให้ใช้ฟรี 7 วัน วันที่ 6 เราต้องรีบยกเลิกนะ ไม่งั้นเดี๋ยวโดนตัดเงินนะครับผมนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้สมัครสมาชิกของแอป แต่เรายังใช้อยู่แล้วมีโลโก้หรือลายน้ำเนี่ยติดอยู่ที่ในวิดีโอของเรา อันนี้บอกได้เลยครับผมใช้ได้ไม่มีปัญหาครับนะต่อให้คลิปเรามีโลโก้หรือลายน้ำติดอยู่ในคลิปของเรา เราอัพไปขึ้น YouTube อย่างเงี้ยไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับผมโลโก้ลายน้ำไม่มีผลนะสามารถใช้ได้เลย แต่อย่าลืมนะครับ สมัครสมาชิกแล้วก็ต้องเช็คด้วยนะว่าเรานะครับผม จะต้องจ่ายเงินวันไหนอย่างไรนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับ แล้วแต่คนนะบางคนก็บอกว่ามันคุ้มค่า เพราะว่าการสมัครสมาชิกเนี่ย ข้อดีก็คือ ใช้รูปภาพฟรีใช้ template ฟรีใช้ฟอนต์ใช้เพลงฟรี อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับ แต่ถ้าคนไหนทำจริงจังผมคิดว่ามันคุ้มนะ แต่ถ้าคนไหนอยากจะลองดูก่อนก็อย่าเพิ่งจ่ายเงินก็ได้ครับ เวลาที่เรานะครับเอากะปิเนี่ยไปทาที่มือลิง พี่น้องเชื่อไหมครับว่าลิงเนี่ยครับเกลียดกะปิมาก ลิงจะทำทุกวิถีทางครับไม่ว่าจะเป็นเอามือไปถูกับหิน เอามือไปถูกับกำแพง ถูจนกระทั่งเลือดออกเพื่อที่ว่าจะให้กลิ่นกะปิมันหมดไป ความน่ากลัวนะครับมันไม่ได้อยู่ที่กะปิหรอก ความน่ากลัวมันอยู่ที่ความทุกข์ที่อยู่ในใจของลิงว่าความเกลียดกะปินั่นเองครับผม เช่นเดียวกันครับ เวลาที่เรานะครับเกิดอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ ผมขอให้พี่น้องทุกคนนะครับ คิดไว้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ครับนะมันไม่ใช่ของเรา มันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่แล้วมันก็จะดับไปอย่าไปเครียดกับมันเลยนะครับผมนะบางครั้งชีวิตคนเราก็ต้องมีผิดพลาดบ้าง แล้วก็ล้มเหลวบ้าง แต่ทุกๆครั้งที่เราล้มเหลว เราจะได้ประสบการณ์และความรู้กลับมานะครับ ซึ่งเราสามารถเอาไปต่อยอดทำให้เราเนี่ยสามารถสำเร็จได้ในอนาคตแน่นอนนะครับผมนะอย่าเป็นลิงที่เกลียดกะปิ เพราะว่าความเกลียดความกลัวนี่มันน่ากลัวกว่ากะปิเยอะเลยนะครับผมนะวันนี้เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าฝนจะตกอีกแล้วนะครับได้ข่าวว่าพรุ่งนี้พายุจะเข้าแล้วนะพี่น้องก็ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะครับผมไว้เจอกันนะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ